อีก9กล่องทำอะไรอะปล่อยจอยเหรอ นี่กูปล่อยจอยก่อนนะ ขณะนี้ก็คือเวลา ตีสี่ 25ก็กำลังเวลไปเรื่อยๆนะเราไม่ได้รีบอะไร แต่รู้สึกเหมือนจะง่วง เหลือบไปเห็นวันนี้คนเปิดกาชาช่วงตั้งแต่ตี 3แม่ค้าก็เปิด แล้วก็มีคนเปิดอีก 2-3 คน10ประมาณสัก10คนละ10กล่องไม่ได้อะไรเลยเว้ย ผมว่านะ มันถึงเวลาแล้วเขาน่าจะเอาแบบเกลือไปหมดละอาวุธนะครับถ้าได้อาวุธมาเฮ้ย ชิ้นเดียวก็โอเคแล้วนะแต่ถ้าได้เกินจากนี้ก็คือกำไรนะครับ ขอไปว่าลองเปิดบ้างนะเปิดแบบใจเย็นๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆนะ เขาเปิดรีบกันแต่เราจะเปิดแบบใจเย็นๆครับ ปั๊มดอกแรกฮะ ไม่เป็นไรครับเรื่อยๆ เรื่อยๆนะครับ ปั๊มดอกที่2ฮะ คือถ้าเรารีบอ่ะมันก็จะไม่ได้อะไร ปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 ปั๊มดอกที่3ครับโอ้โหเอาเรื่อง เราก็แบบว่าเรื่อยๆนะฮะ สับขาหลอกบ้างปั๊บปึ๊บโยน1ปึ๊บปั๊บโยน2ปั๊บปั๊บโยน3ปึ๊บปั๊บ4ปั๊บปึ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 ๊บปั๊มไม่ได้ ปั๊ม เซิร์ฟนี้ไม่เอาเรื่องยังวะ ปั๊บ โอ้โห ปั๊ม โอ้โหแบบนี้ราคา มันจะเท่าไหร่เนี่ย สองกล่องสุดท้าย ตื่นละเห็นไหมเราเวลไปแล้วก็จะเราง่วงไง เนี่ยแค่นี้ก็ตื่นแล้ว ถ้าคุณตัดสินใจนอนเมื่อกี้ก็คือจบ วับดิ อันสุดท้าย มา เฮ้ย ตัดมา ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ <laughs> ก็มาดิครับ10กล่องฮะ กล่องสุดท้ายมีจริงนะแต่จริงๆอะผมอะชอบฟ้าข้าง เรามาต่อใน EP 2กันดีกว่านะครับ เอาให้มันจบวันนี้เลยมันจะได้ครบทุกอย่างนะเดี๋ยวฉลองตอนวิว130แมสนะครับ โอ้กล่องแรกเอ้า เอา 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 ปังมาก <laughs> กล่องเดียว อีก9กล่องกูทำอะไรอะ เอาอีก9กล่อง ทำอะไรดีอะ ปล่อยจอยเหรอ <laughs> อีก9กล่องทำอะไรอะปล่อยจอยเหรอ นี่กูปล่อยจอยก่อนนะ อาจไปดีจานมาเบิ้ลชัวร์เรทกำลังดี เอาไปดิ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ววะ มันก็คุ้มแล้วป่ะล่ะ <laughs> นี่กับที่เดิม นี่กับที่เดิมด้านหน้า กล่องแรกมากล่องอีก9กล่องคือเกลือจัดเลย ไปไหนดี โซเดียมมันจะเยอะมากให้ โอเคคุ้ม นอน หมดแล้ว <laughs> โอเค สุดคุ้มนะ อย่างละ10ออกหมด จบข่าว